สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวยุพยงยมกา รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าสี่สองศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง สอง นักศึกษาสาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ขอนำเสนอเว็บไซต์ Brandname Plaza โดยเมนูหลักของเว็บไซต์ประกอบด้วยเมนูหลัก หก เมนู ดังนี้ค่ะ เมนูแรกนะคะ เมนู Home เมนูที่ สอง How to Order เมนูที่ สาม Articles เมนูที่ สี่ Contact เมนูที่ ห้า Map และเมนูที่ หก Site Map ค่ะ เมนู Home หรือหน้าหลักของเว็บไซต์ Brandname Plaza จะแสดงในส่วนของโปรโมชั่นของแต่ละเดือน โดยโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นของเดือนนี้คือ โปรโมชั่นต้อนรับเดือนแห่งความรัก เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าครบ สี่หมื่น บาท รับส่วนลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยรหัสคูปองคือ วาเลนไทน์ ซึ่งลูกค้านำรหัสคูปองนี้มาใช้ในการลดราคาสินค้านั่นเองค่ะ และทางผู้จัดทำได้นำโปรแกรม Adobe Flash Player มาใช้ในการออกแบบรูปแบบการนำเสนอโปรโมชั่นค่ะ เมนูต่อมาค่ะ How to Order วิธีการสั่งซื้อสินค้าจากทางร้าน Brandname Plaza มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สมัครสมาชิก ลูกค้าที่สนใจกระเป๋าทางร้าน Brandname Plaza จะต้องทำการสมัครสมาชิกก่อน หากไม่ทำการสมัครสมาชิก จะไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านได้ โดยขั้นตอนและวิธีการสมัครสมาชิก นางสาวจุฑาทิพย์จันเพศ จะเป็นผู้อธิบายในลำดับถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ สอง สั่งซื้อทางหน้าเว็บไซต์ เมื่อลูกค้าทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็สามารถนำ Username และ Password ที่ได้มาทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ และสามารถดูสินค้า รวมถึงสั่งซื้อสินค้า และโหวตให้คะแนนสินค้าได้ ขั้นตอนที่ สาม เลือกซื้อสินค้า ในขั้นตอนนี้ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าของทางร้านได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ หยิบสินค้าใส่รถเข็น เมื่อลูกค้าต้องการสินค้าชิ้นใด สามารถคลิกเลือกใส่รถเข็นสินค้าได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นระบบจะทำการสรุปสินค้าและราคาให้ ขั้นตอนที่ ห้า รอการคอนเฟิร์มการสั่งซื้อทางอีเมลหรือโทรศัพท์ จากทางร้าน Brandname Plaza ค่ะ ขั้นตอนที่ หก ชำระค่าสินค้า เมื่อทางร้าน Brandname Plaza ทำการ confirm การสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็สามารถทำการชำระสินค้าผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งช่องทางในการชำระสินค้าจะขออธิบายในส่วนของเมนูติดต่อทางร้าน Brandname Plaza ค่ะ ขั้นตอนที่ เจ็ด แจ้งการชำระเงินผ่านทางอีเมลหรือโทรศัพท์ เมื่อลูกค้าทำการชำระเงินสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะต้องทำการแจ้งยอดการโอนเงิน วัน และเวลาให้กับทางร้าน Brandname Plaza ผ่านทางอีเมลหรือโทรศัพท์ค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย รอรับสินค้า เมื่อลูกค้าทำครบทุกขั้นตอนแล้ว ก็สามารถรอรับสินค้าได้เลยค่ะ เมนูที่ สาม เมนู Article หรือบทความ ทางร้าน Brandname Plaza ได้เพิ่มเติมในส่วนของบทความต่างๆ ที่เกี่ยวกับกระเป๋าให้กับลูกค้า เช่น บทความ กระเป๋าสวยตามราศี กระเป๋าทางเลือกใหม่ กระเป๋าแฟชั่น บ่งบอกความเป็นตัวคุณ เป็นต้น สี่ เมนู Content หรือเมนูติดต่อเรา เป็นเมนูติดต่อผู้ขายโดยตรงของทางร้าน Brandname Plaza ซึ่งจะมีรูปของผู้ขาย รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ และ เฟซบุ๊ก ของร้าน Brandname Plaza ค่ะ เมนูที่ ห้า เมนู Map หรือแผนที่ เป็นแผนที่ตั้งของร้าน Brandname Plaza ทำให้ผู้ซื้อสินค้าหรือลูกค้าสามารถติดตามพิกัดหรือที่ตั้งของทางร้าน Brandname Plaza ได้ค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ เมนู Site Map หรือแผนที่เว็บไซต์ค่ะ แผนที่เว็บไซต์ของทางร้าน Brandname Plaza นะคะ ประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ ในส่วนของ Main Menu ประกอบไปด้วย Login Track and Track นะคะ Check Order Payment ในส่วนของ Top นะคะ ประกอบไปด้วยเมนู Home How to Order Articles ประกอบไปด้วยบทความต่างๆนะคะ ดังที่ได้อธิบายไปแล้วข้างต้น รวมไปถึง Contact Map แล้วก็เมนูสุดท้ายค่ะ เมนู Site Map นั่นเอง